ขอเป่าหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เป่านะ ม้วนอย่างนี้นะม้วนม้วน
โอเคแล้วก็ มันจะติดมือไหม
นี่หนึ่งนี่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 อืด
เฮ้ยกลิ่นหอมดีนะ
Hello, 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 hello. We are glad to meet you. We are glad to greet you. Hello, hello, hello,
ครั
สวัสดี
บ
hello.
ครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
นี่ครับ
นี่ค่ะ มารีวิวลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะคะ
Hello, hello,
นี่
hello,
นี่ของน้อง
hello. We are glad to meet you.
ของ น้องน้องกระโด ด
We are glad to greet you.
น้องสี อะไร
น้องสีเหลือง
Hello,
น้องสีแดง
hello, hello,
ของพี่สีอะไร
hello.
สีแดง
สีแดง นี่เดี๋ยวตัดแต่ก่อนแม่ซื้ออันละบาท
บาทหนึ่ง
เนี่ยอันละบาทมาเป่าเล่นนะแป๊บเดี๋ยวซื้อซื้อ
แม่แม่คะขอหน่อย
โอ้ย ตูแตกตูแตกตูแตก
แตกแตก
อ่านี่หลอดมีหลอดด้วยนะ
อร่อยแม่แม่แม่เด็กอันนั้นเลย
เออตืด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 สีเหมือนกันหมดเลยสีแดงหมด
แม่มันเปิดตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เอาอันที่มันแตกก่อนอันนี้มันแตกนี่มันจะแห้งละอันเนี้ยฉีกตูดเลย
ชี้ตูดไม่ได้อ่ะ
นี่ฉีกตูดเลยนะเดี๋ยวแม่ฉีกให้ดูนี่ครับ
ฮะขอหน่อยสิ
แล้วมันบีบอย่างนี้นะ
แม่แม่กะ
บีบอย่างนี้นะปื๊ดแล้วก็จะม้วนอย่างนี้นะคะม้วนอย่างนี้นะ
แม่แม่แม่กะขอเป่าหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เป่านะม้วนอย่างนี้นะม้วนม้วน
โอเค แล้วก็มันจะติดมือไหม
นี่หนึ่งนี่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 อืด
เฮ้ยกลิ่นหอมดีนะ
เดี๋ยวพี่แปรลองเป่าดูสิ
แม่
แรงถึงไหม
แกะอันไหน
อ่ะค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้เอามาเอามาเหมือนกันเดี๋ยวแม่บีบให้บีบให้ใช้อันเดียวกันได้เลยนะคะนี่นี่มันจะบีบอย่างนี้นะเป่าที่ได้ไหมพี่แรงไม่ถึงอ่ะมันใหญ่ไปอ่ะ
ใส่ไปแม่
อันนี้มาแม่เอาใหม่ให้นั้นแม่เป่าเอง
อ่ะเฮ้ยมันมันแบบแม่แม่พอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วเพราะมันใหญ่เกินแม่แม่แกเนี่ยนี่มันใหญ่อะแม่แม่บอกว่าไง
อ่านี่นี่ แม่เป่าดูนะของแม่นะนี่แม่เป่าได้แล้ว
แม่ไปไหน
อุ้ยต้องรีบปิดต้องรีบปิดรีบปิดลมมันมีมันมีรูรั่วมันมีรูรั่ว
อุ้ย แม่ดูดิ
เฮ้ยพี่แปะก็เป่าได้เห็นไหมอ่ะน้องปันนี่ค่ะเออ
เอาออกยังไงอะแม่
อ่ะบีบบีบบุดเป่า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 ให้สุดเป่าให้สุดเป่าให้สุด นี่นะ เราจะปิดตรงนี้ บิดบิดตรงนี้นะ
บิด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 
ไม่ให้มันรั่ว
บิด
ไม่ให้มันรั่ว อ่า
เดี๋ยวแล้ว
โอ้ยอย่าอย่ามันแรงมันโอ้มันรั่ว มันรั่ว มันรั่ว ตรงไหน ตรงไหนที่ว่ารั่ว แฟบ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  ไม่เป็นไร เอาใหม่ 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 อ่าแตกจ้อย
มันเหี่ยวมากเลยนะ
ในของน้องปันเหรอเนี่ยน้องปันเป่า
อ่ะ
มาเป่าใหม่
อือฮึ
เอาพี่
ฮะ
นี่ครับ
ไม่เป็นหรอ
ครับเป่าสิ ลูกเล็ก ถ้าอันใหญ่มันก็จะได้ลูกใหญ่
อ่ะเอาอันใหญ่มา
ถ้าทำได้อันใหญ่ก็ได้ลูกใหญ่
เอาอันใหญ่มาเลย
สนุกไหม
หนุก ปาดิชีฮะ
สนุกแล้ว น้องปันทุบอย่างเดียวเลยค่ะ ปูปลาปัวปลาปัวปลาอย่างเดียวเลย
ปูป้า ปูป้า แม่
อันนี้ลูกใหญ่นะ น้ำแปะค่อยๆเป่าเป่าเป่าค่อยๆดึงมันออกนะลูก อันนี้ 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 อันนี้จะเอาหลอดหนึ่งนะว่ามันจะได้ใหญ่ขนาดไหน
น่าได้ใหญ่พอดีนะ
เอ็มแปลลองพี่เอ็มแปลลองเป่าดูนะลูก
ดีแม่แม่แม่แบบว่าน้องเลย
เอาแม่เป่าให้น้องนะ นี่ค่ะ น้องปัน อย่าจับอย่าบีบมันนะลูก อย่าบีบมันนะ
โอ้
โอ้ โหใหญ่มาก รีบ บิดบิดบิดเอามือบีบไว้บีบบีบตรงหลอดไว้ อ่า
ว้า
เก่ ลูกใหญ่มาก ของน้องลูกเล็ก
ลองเทียบกันสิ
จริงเอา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 ติดเลย <laughs> เป็นหูเดี๋ยวแม่ทำเพิ่มเดี๋ยวแม่ทำเพิ่มทำเป็นหูหูหมีเป็นหมีแล้วเนี่ยน่ะ เอ้ยมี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 เดี๋ยวแม่ทำให้ทำให้
มันเป่าเองนะ
อ่ะเป็นหมีนะพี่แม่มันมันมันดึงออกไม่ได้ลูกติดแล้วติดเลยครับ เดี๋ยวทำอีกทำหูอีกข้างหนึ่งให้
มันมองเห็นด้วย
ครับทำอีกข้างหนึ่งให้นะ
เดี๋ยวเป่าเอง
อืมเดี๋ยวแม่แม่มันแตกมันแตก
เป่าเอง เป่าเอง พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้คือขา
อันนี้ให้น้องปันก่อนโอ้ลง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 โอ้ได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 ้เอาติดหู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 เอาหัว หู หูหูหู
Oh, do you know the Muffin Man, the Muffin Man, the
เอาแฟบแฟบแฟบ แฟบแฟบเป็นจมูกเอาแฟบ แฟบแฟบแตกจ้อย
แม่
Muffin Man? Oh, do you know the Muffin Man who lives on
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว
นี่นะ
Drury Lane?
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทำ หน้าใหม่ทำหน้าใหม่เอาทำหัวอีกอันหนึ่ง
Oh, yes, I know the Muffin Man, the
นะ
เดี๋ยวไป เป่าเองนะ
Muffin Man, the Muffin Man.
ครับอันนี้ไป เป่าไว้นะ
Oh, yes, I know the
อุ้ยติดติดติด
ไม่ ได้
แปะจับให้หน่อย
Muffin Man who lives on Drury Lane.
แม่แม่ก่อน
Now we all know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man.
อ่ะน้องถือไว้ถือไว้ถือไว้เบาๆนะลูกเบาๆนะ เบาๆนะ
Now we all know the Muffin Man who lives on Drury Lane. Oh, do you know the Muffin Man, The Muffin Man, the Muffin Man.
ใหญ่ๆเลใหญ่ๆเลย
Oh, do you know the Muffin Man who lives on Drury Lane?
แม่ดูอย่างใหญ่เลย แม่ ดูอย่างใหญ่เลย
Oh, yes, I know the Muffin Man, the Muffin Man, the
แม่ กลมๆเหมือนมะม่วงเลย
เออ มะม่วงแล้วทำเป็นตัวอะไร
Muffin Man. Oh, yes, I know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
มาเอาติดตรงไหนแปลต้องปรับหมุนหมุนดูสิหมุนมันจะเป็นรูปอะไรเอ้ยมัน รั่วมันรั่วมันตรงนี้มันรั่ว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 เห็นรู
Now we all know the Muffin Man, the Muffin Man, the Muffin Man.
รั่วละนี่หนีบ ไว้อ่า
Now we all know the Muffin Man who lives on Drury Lane.
ตัวอะไร ต้องดู ดูดูรั่วมันด้วยนะ
ไม่ได้ทำอะไรเอง
น้องปานะเดี๋ยวแม่ใส่หูให้แม่จะทำมันทีหรออ่ะใส่หูให้เอ๊ะเป็นหมีเอ้าแฟบแฟบหูหาย
หลอดหลอดหลอดขอเป่าบ้างสิ
เดี๋ยวนะแม่พันให้มันทำให้มันเป็นรูปตุ๊กตาได้นะคะแต่ว่าต้องมือเบามากเลยนะถ้ามือหนักก็จะแตกเหมือนของถ้าถ้าท้ายมือหนักจับแรงๆก็จะเหมือนของพี่เอ็มแปกับน้องอันปันนะคะแตกหมดเลยไม่เหลือเลยเนี่ยแฟบ
ตุ๊กตาหมี แม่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 ค่ะ
นี่ค่ะกลายเป็นเนี่ย มันก็แห้งไม่ติดค่ะโอ้โหพี่แปรลูกสุดท้ายว้า
แม่ไม่ได้
ไม่ได้เหรอคะอ่ะน้องน้ำตาลลูกสุดท้ายลูกเบาๆอ่ะโอ้ได้แล้วเอารั่ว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 หารูรั่วหารูรั่วรั่วไหนรั่วไหนเฮ้ยถ้าเราหาไม่เจอมันก็จะแฟบอ้ายมันรั่วตรงไหนเนี่ยรั่วไหนอ่ะรั่ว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 เอาตึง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 เอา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 หายหายมันรั่วตรงไหนไม่รู้รั่วตรงไหนไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวต้องไปหามาใหม่แล้วหมดแล้วหมดโควต้าแล้วจริงๆเฮ้ยเหมือนดอกไม้ไหมคะเอาถือไว้อย่างนี้ก็ได้นะอ่ะ
แม่บ
มันเห็ดเลย
บบ แม่ดูอะไร
อ่ะไป <laughs> เล่นแล้วก็ได้แค่นี้ของน้องก็ได้แค่นั้นโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดกระดิ่ง
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้
ให้ไปกับน้องมาด้วยครับผมครับบ๊ายบาย
ก็ เรียนรู้บริษัทดาจาก
เฮ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
น้องสัมปันสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสิคะ
สวัสดีค่ะ
อืม
อุ้ยอุ้ย
รัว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 